วัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง ชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไร ชาวราศีเมถุนนะคะ คราวนี้จะเปิดเป็นรายเดือนนะคะ เรามาดูกันว่าชาวราศีเมถุนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างกับ 12 เรื่องราว ชาวราศีเมถุน เดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้โชคดีนะคะ ชาวราศีเมถุนไพ่ใบแรกวาสนาตัวตนนะคะ เป็นไพ่พระเสาร์นะคะ ช่วงเดือนนี้อาจจะยากสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสู้และอดทนทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรอาจจะต้องยืดหยุ่น แล้วก็ หย่อนกันบ้างนะคะ อย่าเครียดจนเกินไปนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ถ้าคุณตั้งใจอดทนทำให้ดีที่สุด ความสำเร็จมันก็รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่บ่วงรักพันบุญจากนางมโนรา ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรก็อาจจะต้องยั้งมือนะคะ มันใช้จ่ายได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อย เพราะฉะนั้นการยั้งมือช่วยให้คุณมีเงินเก็บ ช่วยให้คุณหมุนเงินได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ช่วงนี้อาจจะต้องยั้งมือในการใช้จ่ายหรือว่าช้อปปิ้งนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางเนาะระมัดระวังเรื่องเอกสารหรือ ถ้าเดินทางระมัดระวังเรื่องเอกสารนะคะ อ่ะถัดไปนะคะ เป็นไพ่บ้านช่วงนี้อาจจะอยู่บ้านเยอะ หรือว่าเป็นช่วงของการพักผ่อนหย่อนใจ คุณจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อก็เป็นไปได้ หรือว่าหมดแรงหมดพลังหมดไฟ ถ้าได้พักสักนิดจะดีมากนะคะ พักอยู่บ้านสัก4-5 วันก็เป็นไปได้ หรืออยู่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อเติมต่อเติมพลังให้ตัวเอง ให้มีแรงบันดาลใจ ให้มีไฟนะคะอ่ะถัดไปนะคะ เป็นไพ่ขงเบ้งมีเกณฑ์การเดินทางไปเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ ช่วงนี้อาจจะได้รับเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ มีเกณฑ์การวางแผน จากพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นได้นะคะ ญาติพี่น้องเก่งนะเนี่ย ขอความช่วยเหลือได้ <laughs> อ่ะ เจอหมอดี เจอคนเก่งก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอ่ะถัดไปนะคะ เป็นไพ่พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการช่วยเหลือเยียวยารักษา อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกแย่กับ บุตรบริวารหรือเพื่อนฝูงก็เป็นไปได้ชาวราศีเมถุนก็ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ รู้สึกแย่รู้สึกเหมือนแบบ ยากรู้สึกเหนื่อยกับบริวารกับลูกกับหลานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยืดหยุ่นสักหน่อยนึง อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากจนเกินไปกับเพื่อนฝูงหรือกับบริวารนะคะ ถัดไปอุปสรรคช่วงนี้โอ้โหบางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรอะเนาะ แต่มันมีผลกระทบกับคุณนะคะเป็นไพ่พระทักษะแพะรับบาปเนาะ บางทีเราก็เป็นแพะรับบาปในหลายๆเรื่องก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเนาะอย่าไปเกี่ยวข้องหรือว่าอย่าเหยียบย่างเข้าไปข้องเกี่ยวอะไรที่มันจะมีผลกระทบต่อคุณนะคะเพราะว่าบางทีคุณไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ไปค้ำประกันไว้อะไรอย่างเงี้ยก็มีผลกระทบต่อคุณได้หรือว่าอยู่ในจุดซุ่มเสี่ยง ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรแต่คุณมีผลกระทบเพราะฉะนั้นก็อย่าไปมีความเกี่ยวข้องหรืออยู่ในจุดที่เสี่ยงต่อการรับผลของการกระทำหรือว่าเป็นแพ้รับบาปนะคะช่วงนี้ถ้าติดสินบนใดก็ไปแก้บนด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่ติดสินบนเนาะ ถัดไปนะคะเป็นไพ่ของรจนากระสังทองตกคู่ครองคนรักนะคะช่วงนี้มีความว้าวุ่นใจเนาะกับคู่ครองคนรักใครที่มีคู่ครองคนรักนะคะก็อาจจะมีความถกเถียงกันได้หรือว่ามีความไม่มั่นใจซึ่งกันและกันระมัดระวัง เสน่ห์นะคะอาจจะนำมาซึ่งบุคคลที่3ให้ว้าวุ่นใจกันได้ ส่วนคนที่โสดนะคะก็อาจจะมีคนที่แตกต่างเข้ามานะคะคุณอาจจะมีภาวะความสับสนความไม่แน่ใจแล้วก็ระมัดระวังเช็คดีๆว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะคะ ถัดไปนะคะโรคภัยระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะคะอุปสรรคโรคภัยเนาะการเดินทางนำมาซึ่งความว้าวุ่นใจเป็นได้หรืออุบัติเหตุเป็นได้นะคะการได้รับข่าวสารหรือการสื่อสารระมัดระวังเรื่องคำพูดพูดดีก็ดีกับคุณนะคะพูดไม่ดีก็ว้าวุ่นใจได้ระมัดระวังการระบบการย่อยอาหารนะคะท้องผูกท้องอืดท้องโฟโรคกระเพาะนะคะเป็นได้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องท้องนะคะ ถัดไปความสุขความสมหวังโอ้โหความรักนี่โดดเด่นมากนะคะมีความรู้สึกว้าวุ่นใจสับสนกับความรักเป็นได้ถ้ามันมีภาวะของความไม่แน่ใจสับสนว้าวุ่นใจกับความรักความสัมพันธ์นะคะก็ขอให้เชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะคะความรักมันมีอุปสรรคเข้ามาแต่ถ้าคุณผ่านอุปสรรคไปได้ก็จะเป็นคู่แท้กันเลยทีเดียวนะคะ ถัดไปนะคะ หนุมานนะคะไพ่หนุมานบ่งบอกถึงช่วงนี้คุณจะ ดึงดูดนะคะโอกาสที่ดีโอกาสใหม่ๆนะคะช่วงนี้ถ้าคุณยิ่งวิ่งเต้นกระตือรือร้นนะคะการงานจะไปในทิศทางที่ดีโอกาสใหม่ๆอยู่รอบตัวเพราะฉะนั้นก็ให้มองโอกาสรอบตัวคุณรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วจะดีมากนะคะช่วงนี้อาจจะยุ่งสักหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ จัดระเบียบเวลาให้กับตัวคุณเองให้กับครอบครัวให้กับความรักให้กับที่บ้านแล้วจะไปได้ดีในทุกเรื่องนะคะเพราะว่ายุ่งเหลือเกินนะคะในช่วงนี้งานยุ่งงานหนักงานเหนื่อย <laughs> ก็จัดระเบียบความสำคัญนะคะการงานสำเร็จแน่คุณเป็นคนเก่งนะคะ ทำงานเก่งมาก แต่จัดระเบียบเรื่องเวลาให้กับคนรอบข้างกับเรื่องเงินให้ดีแล้วจะดีนะคะ ถัดไปนะคะพระแม่คงคาสุขกายสบายใจนะคะช่วงนี้ก็คนพูดถึงคุณนะคะ ไปใน2ทิศทางทั้งดีและไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับฟังแต่เรื่องดีๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าอะไรคุณก็จะปรับตัวได้เอาอยู่นะคะ การช่วยเหลือคนอื่นนะดีนะคะ แต่ก็ระมัดระวังด้วยอย่าช่วยเหลือจนตัวเองเดือดร้อนในทุกๆเรื่องนะคะสรุปสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ของการตัดสินใจ ไพ่ของการได้รับความยุติธรรม เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจใดนะคะ ก็ขอให้เลือก ให้ดีใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะ เลือกด้วยหัวใจ เลือกด้วยเหตุผล เลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอะไรที่ทุกข์ก็อย่าไปเลือกนะคะ เดินออกมา อาจจะต้องใช้ทนายความหรือว่าใช้คนกลางไก่เกลี่ยถึงจะได้รับความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ การตัดสินใจ โดดเด่นมาก ถ้าจะตัดสินใจอะไรก็คืออย่างที่บอกเนาะตัดสินใจด้วยความรอบคอบนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของครอบครัว คุณเหนื่อยสู้เพื่อคนที่คุณรักนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะคะ ขยันและอดทนและจะประสบความสำเร็จและได้รับความยุติธรรมนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ